เปิดผ้าออกมาประจำถิ่นแล้วจ้า ขอกน้อยขอกน้อย รัวจั่วเจี๊ย สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ เปิดภาพมาในมื้อนี้ก็อยู่งานบุญพี่น้องก็มาแต่เช้าๆ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นหามกองบุญเรียบร้อยสิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้าอยู่แต่บ่ได้ถ่ายคลิป มาเอา ตอนเที่ยง สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินย่อข้าวช่วงเที่ยงบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เครื่องวัด
ยังต่ำอยู่
เอายกมาพี่ละบาดนี่ บายดีเด้อ
มากินม่วง
ยกพุ่นยกพี่อยู่อันนี้
สวัสดี
ยังเจียวไก่ไหมบ่ ตักเอา อ๋อ
ม่วงมันบ่
ม่วงมัน
บ่แม่นดอก บ่แม่น
ม่วงโลดอะบ่เนาะ คือเด้อ
ม่วงมัน มันผสมไหม
เตรียมเครื่องมาให้ยายอ้วน ไปจำถิ่นเพิ่น
มันแบบมัน
มะม่วงมัน ไปจ้า ม่วงมัน มันม่วงเฮา
คือมันมีปลาแหลกเนี่ย กินปลาแหลก มากระเทียมอยู่ตัวนี้ บ่คือแบบตู้ๆ
ไผมาอาบน้ำเด้ มาแต่เช้าพุ้นเด้ติ มาแต่เช้าก็เลยบ่ทันอาบน้ำเถอะ
อาบน้ำเลยนะ เป็นเช้า
หัวหยงหัวยองนี่ ทันได้อาบน้ำอะ
พักนี้เพิ่นคือบอกไปใส่แกงเนาะ เฮ้ย เฮ้ย แกงมึงใส่ เปื่อยอยู่เลย บอกไปสกงกันเนาะ จริงปงเนาะ คุณก็การนั่นเปื่อยแล้ว
กลับมาฮู้ไหมทางใดบัดนี้ นี่บ่
มาทางนั้นแล้ว แล้วตำให้ลองก่อน
ทดลองก่อนนี่นะ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
พุ่นพุ่นเขา เขาแดงแท้ เขาก็เอา
เขาก็เอาตัวนั้นเขา
เฮ้ย แม่กันเลย
แม่กันเฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย ป้า
แม่
วิววิว จิเดา มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องมาแล้ว
ทางหัวอันไปห้อง
แม่ แม่ไปเอาพริกเผา มา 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 อ๋อ พริกเผาอยู่คนได้พริกเผาอะไร
สวัสดีจ้า เฮ็ดอยู่ครัวกินช่วงเที่ยงเที่ยงบาดนี้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่มาแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วงเที่ยง หุงข้าวอะทางนี้อิหยังเพิ่นเฮ็ดแกงบ่ หม้อแกงบ่ทางนี้ บายดีเด้อแม่ครัวทางนี้
สบายดี
โอ้โอ้มายังอันนี้ฮะ
อ๋อ
พี่เด้อก็เด้หม้อแกงอะเนาะ โอ้ย โผดผางผางอันนี้ต้มเลือด หม้อต้มเลือด
ตาตาตัวผู้หญิงต้องได้ต้มเลือด
แม่ครัวอยู่แจพี่ก็มีผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ เตอผู้ทางนี้ปูมเด้ หม้อต้มหม้อแกง ย่อข้าวช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ย แม่ครัวเฮาเนาะก็ทึกอยู่แต่เช้าพู้
มีด
เอาเฮ้ย
อย่างนี้ว่า เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
<laughs>
ปากกันจักเลย
จะของไฟเป็นของไฟบาทนี่ ป้า มีในร้านนี่อันนี้ยูทูบยูทับผลน่ะไปเลยทางน่ะ ยายอ้วนโชว์สีมือคือเก่า
มีดกาอ่อนกว่าของเป็ด
โอ้ยอย่าบอกจังฉันมันใช้ได้อยู่
อ่อนนะ สายแม่ยังเดียวนะ
มีแกงมีลาบพี่น้องเอ้ยมีตำหุ่งช่วงเที่ยงนะกันแกงหน่อไม้น้ำ อยู่ทางในพุ่นก็ถ่ายชุบลาบอยู่ทางในพุ่น เฮ็ดบุญกองบุญสามกองพี่น้องเอ้ยนำแม่เฒ่าเนาะนำแม่ตู้เอลิ
โอ้จองเขาตั้งกระเดกว่านี่นะ
จองน้อยๆเห็นบ่ ข่อยล่างอยู่มื้อเช้าจักอยู่ไส
ไปดิ มันจะชอบบุกจ้ำเกณฑ์นี่บ่มีป่ะ ที่มันเล่นเอา สิไปใส่น้ำบ่สิไปใส่ขวบบ่ ฮะ แกง
มื้อเช้านี่ข่อยล้างไว้นำกระตาดิแต่บ่เห็น
ไปแล้วไปแล้ว กดน้ำใส่ละ
เดี๋ยวจักหน่อยยาคูขึ้นมาพี่น้องก็เริ่มทยอย
กระติกนี่กดน้ำใส่ น้ำเย็นเลย
มื้อนี้ก็ปิดห้านอีกแล้วบ่ได้เปิดห้านมื้อนี้เพราะว่านี่อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ทาง พี่นางก็มาเบิดทุกคน นี่หม้อแกงหน่อไม้ อันได้แกงพี่น้องเอ้ย มีแกงหน่อไม้แน่ หนึ่งข้าว มันกรุบโอ้ หม้อหน่อไม้ แกง แต่เพิ่นทันได้แกง แกงบ่เบิดเมื่อวานนี้ ทางนี้ทดลองมังกรทางนี้เนาะ ทดลองมังกรว่าแซ่บหรือบ่
ตัวร่องอ่ะแซ่บ
ตัวอาลีเลยค่ะ แขกคน เริ่มทยอยมาเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้แม่กัน
ทดลองพี่น้องทดลอง ลองชิมเบิ่ง
แม่บอกอยากได้
แล้วก็เปิดขึ้น
แม่ได้แล้วเอิ้นอยู่ที่นี่ ไปแล้วมาแล้วบ่ มีใครแล้วบ่
ถ้าจะบอกเจ้าตำนั่นเราได้ได้ เอาว่าเราบอกว่าตำให้อันตำให้แน่อันน่ะ
ได้ว่าตำ เอาอยู่เด้อปิด
เด็กน้อยเลิกโรงเรียนน่ะเนาะ
ใช้เกลือน้ำปลา
อยู่ในพุ่นไปจ้ะ ผู้เกลือผู้เกลือ กูมาเลยทั้งน่ะบายดีเด้อสาวไล ลมเย็นหน่อยหนึงบาดนี้
ง่ายดีนะนี่นะง่ายดีนะ ไอ้ตำหุ่งมีคนเอาแล้วบ่เฮ้ยน่ะ เอามา
เดี๋ยวเราก็บอก
บ่น่าจะเป็นไผบอกผู้บอกให้ตำนะแม่นคนบ้านน้อยบ่ บอกว่าตำให้แน่วะ ปัดเล่นหมักนาว ใส่ถุงมือนะจ๊ะ แขกคนเพิ่นนั่งอยู่ทางนอกผู้พี่น้อง ตันทางเลยเนาะเพิ่นย้ายโต๊ะอ่อนตามทางเลย ปาดมะเล่นมะนาว มีพริกแดง
ยังได้ทำ
ตำตำตำมีสองคก ว่าจันเฮ็ดแตกแมงเซอร์มาแทน เอามูนเอามั่งงันแม่ชื่อไว้
เออตัวนั้นแหละ
ไม่ถนัดเลย
โอ้ย มีเขียงหน่อยบ่อยแถวน่ะ
บ่มี ไม่มีจ้า
แม่นนะ
จะได้อยู่ในผู้
สัญญาณโดนหันมือฉัน แม่นแม่นมีเขียงหน่อยบ่
เถียงอยู่ใน
เอามาให้แน่ ยันหันมือเจ้าของนี่
เดี๋ยวจังหน่อยยาคูขึ้นมาก็เริ่มเฮ็ดแหละพี่น้อง
เออมานี่มานี่ ไม่ได้ล้างเลยจ้ะ
มันจังนัว
มือถูเลย
<laughs> แป้งนัว
เป็นนัวกับน้ำตาล
เฮ็ดแบบนัวๆ
โอ้ยถ้าว่ามันล่นอะไรก็อยากให้มันล่นบัดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โหน้ำหวานเนาะหามาขายเด้อผู้ หอมกุ้มนะ
ทางเทิงที่
แซ่บได้น้ำหวานเนาะ บ่รู้คนฮู้แต่ว่าเขามาขาย
น้ำหวานสามารถบ่
ง่ายดีบ่นั่นน่ะ
ก็หยอกเขาช่วยแล้ว บ่เอากระยามันแล้วมันแตบกันอยู่
<laughs>
บ่เอากระยามันแตบกันอยู่ โอ้ยเบ็ดบ่เรือแล้ว จักแท้ว่ะ จักกันแล้วเนาะ มองตาก็รู้ใจ
ยังไม่ทันเปิดปาก
สร้างมันเร็วสิไหวเฮ็ดสร้างแตบมันเมื่อยพุ่นแตบบ่ดีแล้วก็ป้าทิ่ม เฮ้ยเกิดมาให้มันชุดชาติพุ่น ไปแตบบ่ดีเตะทิ่ม ตามแต่กระทามดอกบอกกับบัว
มาถามรถติ <laughs> อยู่ใช้บ่
บวมชื่อดอกอันทามนั่น มามันบุกขับได้ได้มามันเข้าจุดหนึ่ง เขาบอกไว้ว่าวานนี่นะ เอาเชิญท่านอยู่บ่ เขาบอกไว้วานนี่นะ ว่านี่นะ เออ ว่ามันบ่แม่นนะตัวนี้นะ
แย่งเลย
เนาะ เอาลูกเอาผัวมันกะอันเดียวเลี้ยว
เออ เอามีดมาให้พ่อ
บ่ ยันว่า ยันว่าซอย อันตัวนี้มันบ่เข้าเด้
ว่าไผน่ะ
ตัวเองซอยคือนี่เปลี่ยนมีดเขาเนี่ย
มีดบ่เข้าเด้
ไผน่ะ ไผน่ะ
ถามหยังเด้บาดนี้ ซิมกันอยู่ยั่วอยู่บาดนี้ ถามหยังเฮ้ยน่ะ
บักกัน บักกัน บักนี่แหละ บักกันว่าอีกทีนะ โอ้ย เปลี่ยนได้บางที
เออ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่ครัวกิน ช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อ บายดีเด้อ